มันมีความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ชุ่มด้วยเลกเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ ก็ชโลมไปเรื่อยครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเหล็กป้องอ้อยนะครับที่ผมมีอยู่แล้วครับ ส่วนงานชิ้นนี้ครับผมก็จะซื้อให้น้อยที่สุดนะครับผมนี่เราก็มาทำการดัดนะครับผมก็จะดัดในส่วนแรกก็จะงออยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าอาจจะงอไม่ถึง 90 องศานะครับผมก็จะงอลักษณะแบบประมาณ58 องศาหรือว่า 80 องศาอะไรประมาณนี้ครับผมไม่ได้แบบงอจนแบบได้ 90 เลยครับ แล้วส่วนด้านปลายก็จะงอแบบนี้ครับ สาเหตุที่งอเพื่ออะไรก็เดี๋ยวค่อยติดตามชมนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับผมก็จะงอครับ ส่วนที่งอจะพับครับ มันเป็นแบบจะงอสนิทครับ มันก็ไม่สามารถที่จะงอได้ครับ ผมก็ต้องใช้ไฟลนนะครับ ใช้ไฟลนงอลักษณะแบบนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับผมก็มาเช็คครับ เพื่อผมจะตัดให้มันได้ฉากนะครับผมอันนี้ผมก็จะจิ้มมา2มุมนี้ครับ แล้วก็จะใช้เมจิขีดนะครับ ก็จะขีดลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ตัดส่วนที่ผมขีดไว้นะครับออกไปเลยครับ ตัดไปเลยทั้ง